คอยเฮ็ดเทละเล็กเทละน้อยไปครับผมเฮาก็จะขยายไปเรื่อยนะครับเนาะนี่ก็คือเฮาก็จะเฮ็ดไว้เล่นๆไปพี่น้อง อืมเอาเฮ็ดไว้เล่นๆพอได้เบิ่งเนาะบ้านเฮาเอาไปเอามานี่ครับเฮาก็ได้ความสุขจากนี้แล้วเอาไปเอามามันบ่แม่นเล่นๆเด้พี่น้องบ้านกันคือเขาอาศัยฝุ่นจากปลาเฮาเนาะครับเนาะนี่ปลาเฮาก็อาศัยได้กินจากเขาครับผมเฮาก็จะได้อาศัยซึ่งกันและกัน สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องนี่ครับผมมาปลูกต้นกล้วยเพราะว่าบ่าวนองก็ได้มาจากแม่ต้อยนะครับเนาะแม่ต้อยเพิ่นเอาให้เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์โบราณเพิ่นว่าสมัยก่อนนะครับเนาะเฮาก็จะเอามาปลูกไว้เพราะว่าเครือมันใหญ่ครับพี่น้องบ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งครับผมแม่ต้อยอุบลคนน้ำยืนเนาะครับเนาะเอาให้บ่าวนองครับบ่าวนองก็พาพี่น้องไปเลาะส้มสวนแม่ต้อยนำมาเบิ่งครับ วิธีปลูกกะบ่ยากพี่น้อง นี่บ่าวน้องจะเอามาปลูกโซนทั้งนี่จะให้มีแต่ป่ากล้วยครับผม นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นคลองคลองรองน้ำเนาะบ่าวน้องเลี้ยงปลาในหน้าเขาครับ ตรงนี้ก็อู้เขาพี่น้องเหลืองเลยครับ อยู่ประมาณอีกสองสามมื้อก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ตรงนี้ขึ้นไปเทิงพุ่นนะครับเนาะนี่ขุดนี่ก็บ่ยากพี่น้อง ตรงนี้ก็จะมีผักกระแยงนำแน่บ่าวน้องเอามาปลูกไว้ครับกำลังงามเลยขุดอยู่ประมาณนี้ครับ เพราะว่าดินซุ่มพี่น้องเฮาก็บ่ขุดขุมใหญ่ครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่เฮาก็จะเอาต้นกล้วยนี่ครับ พี่น้องมาฝังเลยปึ๊บนี่ครับ พี่น้องอยากบ่ตัดออกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือต้นกล้วยนี่ก็สามารถปลูกได้คือกันครับผมแต่ว่าบ่าวน้องเอามาไกลนะครับเนาะบ่าวน้องก็เลยต้องตัดออก เพื่อเฮาจะเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นใหม่คือเก่าพี่น้อง นี่เฮาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเอามาถมใส่เลย นี่ขุดขุดบ่ต้องเลิกพี่น้องขุดขุมบ่ต้องเลิกปานใดนี่อืมดินจะแก่นแน่พี่น้องนี่ขุดอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวว่าน้องก็จังจะเอาน้ำมาหดอีกเทื่อนึงเดี๋ยวเพิ่นก็ติด นี่ครับ ได้สี่ต้นครับพี่น้องโซนทั้งพีน้ำแน่ทั้งนี้ก็เตรียมหลุมไว้แล้ว นี่ก็บ่ยากครับเราก็ปลูกลงเลย นี่ เพราะตรงนี้จะให้เป็น โซนกล้วยครับพี่น้อง เราก็จะได้กิน ปลูกไว้ เพราะว่านานี่ก็ต้องเฮ็ดให้เป็นอันนี้แหน่จักหน่อย เพราะว่าเราจะเฮ็ดให้เป็นร่องน้ำเวลาเรารดน้ำได้ง่ายเนาะครับเนาะ จะเฮ็ดเป็น หลุมไว้พี่น้อง เวลาเราจะรดน้ำ ง่ายครับผม นี่ครับก็ปลูก แบบนี้เลย ปลูกบ่ยากพี่น้อง นี่ เพราะว่าตรงนี้บ่าวนองก็เอากล้วย มาปลูกใส่เนาะครับเนาะเป็นกล้วยน้ำว้าคือกัน นี่ครับเรียบร้อย ประมาณนี้จะจะเอาไอ้ ฝุ่นมาใส่ครับผม เดี๋ยวจะเอาฝุ่นมาใส่ จะหดน้ำอีก ก็เอาฝุ่นใส่เลยพี่น้องนี่เพราะว่าเรา บ่ต้อง ห้องพื้นเนาะครับเนาะ ก็คือเอาใส่ข้างบนเลย นี่พี่น้อง นี่เอาใส่อยู่ประมาณนี้ครับ ใส่ไปเลย นี่ นี่ก็จะเป็นต้นพร้าวปลูกใหม่น้ำแน่ครับ เดี๋ยวบ่าวนองจะเอาน้ำมาหดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปต่อใดกันพี่น้อง นี่ก็ เริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกะพอจะไปต่อน้ำก่อน เสียบน้ำก่อนนะ เสียบเลยครับ ไปแล้ว น้ำไปแล้ว มาเบิ่งครับว่าน้ำเฮาไหลบ่ไหลแล้วพี่น้องน้ำมาอยู่แต่บ่แห้งครับพี่น้องเบิ่งปลาดุกเนาะครับเนาะเฮาก็จะมาให้อาหารเพิ่นกินน้ำแน่ดูเบิ่งพี่น้องมาหลายแล้วปลาดุกเลี้ยงในหน้าเขาเด้อพี่น้องนี่คือตอนนี้ก็น้ำลดจากหน้าเขาลงมาแน่แล้วครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นใหญ่ไว้แห้งครับผมบ่าวน้องเอามาเลี้ยงไว้เนาะครับเนาะตรงนี้ก็คือสามเดือนนี่สามเดือนก็ได้เกี่ยวเขานี่ครับผมเพราะว่าเราก็จะได้เป็นปลาในหน้าเขาเบิ่งเลยโซนทางนี้นะครับเนาะก็จะปลูกต้นไม้คะกันไปแน่ครับผมกับตรงนี้เนาะเราก็จะเฮ็ดเป็นคลองร่องน้ำเลี้ยงปลาในหน้าเขาเบิ่งเลยบรรยากาศยามค่ำแน่จักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวน้องได้ต้นกล้วยมาก็ต้องปลูกไว้นะครับเนาะเพราะว่าเราจะย่านเพิ่นอันนี้ก่อนครับผมเราก็มาปลูกไว้เบิ่งครับเบิ่งปลาอุ้ยเบิ่งติล่ะมีแต่ปลาดุกเด้พี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นปลาดุกยักษ์เนาะครับเนาะเป็นปลาดุกรัสเซียครับผมบ่าวน้องเอามาปล่อยไว้อืมถ้าตรงนี้คือน้ำเพิ่นลดลงไปน้ำบกนี่เราก็จะเอาไปเลี้ยงใส่กระชังไว้ครับผมตรงนี้เราก็จะเลี้ยงไว้ใส่กระชังไว้เนาะเพราะว่าเราจะได้เกี่ยวข้าวก่อนเวลานั้นบ่าวน้องก็จังจะเวลาเรามีเงินเราก็จังจะมาดันใส่อีกเราก็จังจะเอาน้ำจากบ่อข้างล่างนะครับเนาะสูบขึ้นมาเราจะเอามาไว้นี้ก็เพื่อให้เป็นเลี้ยงปลาหน้าเขาได้เพื่อพวกต้นไม้เราจะเขียวเนาะครับเนาะเอาเฮ็ดคลองร่องน้ำตรงนี้ไว้ก็ดีครับผมสามารถนี่เบิ่งเลยเป็นปลูกต้นไม้ต้นกล้วยเนาะครับเนาะกำลังแซมๆกันไปครับโซนทางนี้บ่าวน้องกำลังเฮ็ดนี่ครับถ้าเฮามีเงินเฮาก็ค่อยเฮ็ดเอาพี่น้องค่อยทยอยทยอยเอาเนาะครับเนาะนี่เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับผมสิค่ำอืมสิค่ำแน่ล่ะครับผมเบิ่งบ่าวน้องพาพี่น้องมาชม พี่น้องก็เฮ็ดสามารถเฮ็ด ได้เลยครับผมตรงนี้ก็คือเฮาจะเฮ็ด เล่นได้เลยครับ เบิ่งเลย เลี้ยงไว้ได้ทั้งปลาสวายโอ้หลายปลาครับพี่น้องตรงนี้ก็คือสามเดือนเฮาก็สามารถจับขายได้ครับผม บ่าวนองเฮ็ดเนาะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็น ความกว้างนี่ประมาณนี้นะครับผมประมาณสองเมตรเนาะความกว้างสองเมตรความยาวนี่ ประมาณสี่สิบ สี่สิบเมตรครับผมตรงนี้เนาะสุดปูนเลยความลึกนี่อยู่ประมาณ สามสิบ ถึงห้าสิบพี่น้องตรงนี้เนาะฟ้าทั้งนี้จะเลิกกลัวอยู่ประมาณห้าสิบเซน ถ้าขึ้นไปฟังปุ่นสามสิบทั้งปุ่นจะบกลงกลัว แมนครับ มืดมืดแน่จักหน่อยพี่น้อง นี่โซนทั้งนี้ ปลาหน่อยเฮาก็จะบ่ไปครับเพิ่นย่านปลาดุกนี่เบิ่งเลยปลาดุกหลาย อืมฟังทั้งที่กับปลาดุก ตอนนี้ก็คือลดลงมาจากหน้าเขานี่ปลาดุกสิหลายแห้งครับพี่น้องอู้ อู้เบิ่งตีล่ะเพิ่นลดลงมาจาก ในหน้าเขาเฮาเนาะครับเนาะก็สามารถ นี่เวลาเฮาตึกแหเอาอยู่นี่เด้อพี่น้องซีดเบ็ดได้ถ้าเฮาเป็นเมนูเฮาได้ง่ายๆเลยครับ ตรงนี้เนาะ ปูนปูนอู้ยเลี้ยงเลยพี่น้องเลี้ยงอุ้ยเฮ็ดไว้จังซี่ก็ความสุขครับผมนี่ก็มีความสุขแล้วนะครับเนาะ นี่ทางนั้นก็จะเป็นต้นกล้วยนี่ครับ เฮาจะปลูกแซมกันไปตรงนี้ก็คือสิเป็นของกินเบิดเนาะครับเนาะ เฮาก็จะเฮ็ดไว้ซ้ำ เทละเล็กเทละน้อยครับพี่น้องเฮาได้มาจาก เพิ่นเอาให้เฮาก็เอามาปลูกไว้ครับผมตรงนี้เนาะครับเนาะ เฮาก็จะได้เป็นมีกล้วยมี อู้หลายๆอย่างพอได้อยากได้กินครับพี่น้องตรงนี้บ่าวน้องก็จะเอาน้ำขึ้นมาหดเนาะครับเนาะ เบิ่งเลยแป๊บเดียวนี่ครับตัดออกเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นกระโปรงขึ้นใหม่เบิ่งเลยตอกล้วย คอยเฮ็ดเทละเล็กเทละน้อยไปครับผมเฮาก็จะ ขยายไปเรื่อยนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็จังจะเอาปลามาลงใหม่ ฟังทางพุ่นจังจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเฮาก็จะเฮ็ดไว้เล่นๆไปพี่น้อง อืมเอาเฮ็ดไว้เล่นๆพอได้เบิ่งเนาะ บ้านเฮาเอาไปเอามานี่ครับเฮาก็ได้ความสุขจากนี้แล้วเอาไปเอามามันบ่แม่นเล่นๆเด้พี่น้องบ้านที่แรกบ่าวน้องก็จะคิดเฮ็ดว่าเอาไว้ถ้านั่ง นั่งเบิ่งแล้วก็เฮ็ดเป็นคลองร่องน้ำตรงนี้เนาะครับเนาะเฮาเผื่อไว้เวลาเฮาก็จะได้มี ตรงนี้ก็คืออาศัยกันซึ่งกันและกันคือเขาอาศัยฝุ่นจากปลาเฮาเนาะครับเนาะ นี่ปลาเฮาก็อาศัยได้กินจากเขาครับผมเฮาก็จะได้อาศัยซึ่งกันและกัน นี่แหละบ่าวน้องก็พอได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นตัวอย่างจักหน่อยหาพี่น้องอยาก ถ้ามีนาอยู่ประมาณบ่หลายนะครับเนาะเฮาก็อยากเฮ็ดเทิงนาแหน่แล้วก็อยากเลี้ยงปลาแหน่ แล้วก็อยากปลูกของกินแหน่นี่ครับก็เฮ็ดนี่ครับประมาณนี้ได้เด้พี่น้อง ก็คือเฮาเฮ็ดประมาณส่ำนี้ครับ ก็สามารถเลี้ยงปลาแล้วก็อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาได้บรรยากาศดีครับก็เข้าไปเบิ่งครับผมในคลิปของบ่าวนองเนาะบ่าวนองก็จะมีอาหารปลาลดต้นทุนครับผม เพราะว่าบ่าวนองก็บอกทุกอย่างครับอยู่ในคลิปให้พี่น้องเข้าไป ค้นหาเบิ่งเนาะครับเนาะในช่องของบ่าวนองครับผม นี่แหละครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องมาส้มเบิ่งแล้วครับผมบรรยากาศยามค่ำๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ